ตำนานผีกระหัง ปีกกระด้งอาถรรพ์ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขาและป่าลึกทางภาคกลางของสยาม มีชายคนหนึ่งชื่อว่าขุนทอง เป็นหมอยาและหมอผีประจำหมู่บ้าน ใครๆก็ยกย่องว่าเก่งกล้าสามารถนัก รักษาได้ทั้งโรคาและปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย แต่ขุนทองมีความลับที่ไม่มีใครร่วงรู้ เมื่อดวงจันทร์เต็มดวง ขุนทองจะหายตัวไปในยามค่ำคืน เสียงลือเสียงเล่าอ้างเริ่มสะพัด เห็นเงาดำบินผ่านหลังคาไปทางป่าช้า เหมือนกระด้งบินได้ มีเสียงลมหอบแรง เด็กๆเริ่มหวาดกลัว คนเฒ่าคนแก่เริ่มเฝ้าบ้านยามค่ำคืน เพราะกลัวผีร้าย จนกระทั่งคืนหนึ่ง ชายชาวบ้านชื่อเพียร สังเกตว่าหมูในเล้าถูกขย้ำจนเหลือแต่ซาก เลือดสดๆเปื้อนดิน รอยเท้าใหญ่โต ไม่ใช่ของคน ไม่ใช่ของสัตว์ เขาตัดสินใจแอบตามเงาดำนั้นในคืนถัดมา ในความมืด เพียรเห็นภาพที่ไม่มีวันลืม เงาดำสูงใหญ่ มีปีกกว้างเป็นกระด้งสองใบ เสียงฟาดลมดังวูบวาบ มันบินจากหลังคาบ้านของขุนทอง เพียรแน่ใจทันที ขุนทองนั่นเองคือผีกระหัง กำเนิดผีกระหัง ว่ากันว่า ขุนทองศึกษาคาถาอาคมต้องห้าม จากคัมภีร์โบราณที่ฝังไว้ใต้โบสถ์ร้าง เขาปรุงน้ำมนต์จากเลือดไก่ดำ นำมาทาดาบไม้ไผ่และปีกกระด้ง เมื่อเสกจนสำเร็จ เขากลายเป็นกระหัง ครึ่งคนครึ่งผี หิวโหยของสด ของดิบ ในยามกลางวัน เขาคือหมอผู้อารี ในยามค่ำคืน คือสัตว์ร้ายที่บินได้ หิวเลือด จุดจบของขุนทอง เพียรเล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงพ่อที่วัดฟัง และชาวบ้านรวมพลังกันเตรียมพิธีไล่ผี ค่ำคืนหนึ่ง ทุกคนซุ่มรอที่ลานวัด จุดตะเกียง จุดเทียน เสียงสวดมนต์ดังสะเทือนป่า เมื่อกระหังบินผ่าน เสียงเพี้ย เพี้ยของกระด้งฟาดลมก็ดังขึ้น หลวงพ่อโยนน้ำมนต์ที่ผสมสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ใส่ ร่างของผีกระหังเริ่มไหม้เปลวไฟ มันร้องลั่นกลางฟ้า ร่วงลงมากลางลานวัด กลับคืนร่างเป็นขุนทองที่นอนหมดสติ ชาวบ้านไม่ฆ่า แต่เนรเทศออกจากหมู่บ้าน พร้อมคำสาป หากเจ้าคิดจะใช้คาถาอีก เจ้าจะไม่มีวันได้ผุดได้เกิด ตั้ง